สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะ ฝนยังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆ มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเหมือนเดิมค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาดูกันที่การจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล สัตมวารถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ โดยราชมงคลพระนครของเรานะคะ ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล สัตมวาร หนึ่งร้อย วัน อุทิศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีดร.มัณฑนาเตียววงสุวรรณค่ะ รองอธิการบดีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คุณบัณฑิตปานรักษา นายกสมาคมศิษย์เก่าราชมงคลพระนคร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาค่ะ ได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป จากวัดนรนาถสุนทริการาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะณห้องประชุมดีฮอลล์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ที่จัดโครงการเรียนรู้ทักษะดับเพลิงช่วยชีวิตค่ะ ราชมงคลพระนครนะคะ โดยกองกลางค่ะ ได้จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง แผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากดอกเตอร์มัณฑนาเตียววงสุวรรณค่ะ รองอธิการบดีเป็นประธานในพิธีเปิดสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีบุคลากรของราชมงคลพระนครของเรานะคะ เข้ารวมถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนด้วยกันค่ะ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ ด้านของการป้องกันและระงับอัคคีภัย และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงๆนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะระบุได้เลยนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เหตุเพลิงไหม้ เหตุอัคคีภัยต่างๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าหากว่าเรามีการฝึกซ้อมเอาไว้เป็นประจำทุกๆปีนะคะ หากว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ โดยมีทีมวิทยากรนะคะ จากสถานีดับเพลิงสามเสนค่ะ มาร่วมถ่ายทอดความรู้การดับเพลิงเบื้องต้น การช่วยชีวิตผู้ประสบภัย การอพยพหนีไฟ แล้วก็การฝึกปฏิบัติการดับเพลิงเบื้องต้นนะคะ โดยใช้ถังดับเพลิงเคมีสูตรน้ำ รวมไปถึงการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยนะคะ ด้วยเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ โดยวิทยากรจากบริษัท เดอะซี Medical Training and Supply ที่หอประชุมดีฮอลล์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะ ไปดูกันต่อที่การจัดกิจกรรมประถมนิเทศบุคลากรใหม่นะคะ เป็นการเสริมสร้างพลังสำคัญสนับสนุนกระบวนการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายค่ะโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรินทร์สุดคนึงนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดี ได้เป็นประธานเปิดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรบรรจุใหม่ ที่ห้องประชุมกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ชั้น หก คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมราชมงคลพระนครค่ะ โดยมีบุคลากรบรรจุใหม่นะคะ เข้าร่วมทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ได้แก่พนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ สี่สิบห้า คน พนักงานราชการ หก คน โดยแบ่งเป็นบุคลากรสายวิชาการค่ะ ยี่สิบสาม คน และบุคลากรสายสนับสนุนนะคะ อีก ยี่สิบแปด คน โดยได้รับเกียรติจากนายชวลิตสมบูรณ์พัฒนากิจค่ะ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย และนายชวลิตสุขรักษ์นะคะ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี และผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลเป็นวิทยากรให้คำบรรยายนะคะ ในหัวข้อเรื่อง เส้นทางความก้าวหน้าและสิทธิประโยชน์ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีนรพัฒน์แย้มสวน และคณะจากกรมพลศึกษา เป็นวิทยากรในการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ การสร้างสัมพันธภาพบุคลากร โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรินทร์สุดคนึงนะคะ ได้บอกว่าสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยนะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของบุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่ คอยสนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัย เรียกได้ว่าเป็นกลไกแล้วก็เป็นพลังสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุนกระบวนการศึกษาของมหาวิทยาลัย ให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ การจัดโครงการนี้ก็เลยมุ่งเน้นไปที่การสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่พนักงานมหาวิทยาลัย และพนักงานราชการบรรจุใหม่ ในเรื่องของระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย เส้นทางความก้าวหน้านะคะ รวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่พนักงานจะได้รับค่ะ รวมทั้งยังจะเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกลุ่มบุคลากรสายวิชาการแล้วก็สายสนับสนุนที่บรรจุใหม่ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจให้บรรลุตามนโยบายเป้าหมาย แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์นะคะ ที่ได้มีการจัดสัมมนานะคะในหัวข้อเรื่องจากคาบินครูซสู่บล็อกเกอร์ท่องเที่ยว by เฉียงไปอยู่ไหนมาค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรพงษ์สูงปานเขานะคะ รักษาราชการแทนคณบดีคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนานะคะในหัวข้อจาก cabin crew สู่บล็อกเกอร์ท่องเที่ยว บายเฉียงไปอยู่ไหนมา ที่อาคารปฏิบัติการการโรงแรมและการท่องเที่ยว คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ โดยงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มากประสบการณ์ด้านของการท่องเที่ยว ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ โดยคุณวรฉัตร ธำรงวรางกูล หรือที่เรารู้จักกันนะคะ ในชื่อว่าเฉียงไปอยู่ไหนมา เป็นยูทูบเบอร์ Travel Blogger นะคะ ชื่อดังมากๆ ได้มาร่วมเปิดประสบการณ์จาก Cabin Crew สู่บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวค่ะ สำหรับการจัดสัมมนาครั้งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสัมมนาการท่องเที่ยว ที่จัดขึ้นโดยนักศึกษา สาขาวิชาการท่องเที่ยวชั้นปีที่สาม และนักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์พัฒยศเพชรวงศ์นะคะ เป็นผู้สอนในรายวิชา แล้วก็ควบคุมในการจัดสัมมนาครั้งนี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ